ช่วงนี้ครับยังอยู่ในช่วงที่ทั่วโลกเนี่ยจับตามองการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างฮามาสกับทางอิสราเอลนะครับแล้วก็ในช่วงของช่วงก่อนที่จะมีการบรรลุข้อตกลงเนี่ยเราเห็นบทบาทของประเทศหนึ่งโดดเด่นขึ้นมานั่นก็คือตุรกีนะครับแล้วโดยเฉพาะตัวของผู้นำตุรกีเองเนี่ยประธานาธิบดีแอร์โดอันของเขาเนี่ยได้รับคำชมจากทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอยู่หลายครั้งด้วยกันนะครับว่าโอ้เป็นการพูดคุยที่ดีมากบทบาท ของตุรกีเนี่ยสำคัญมากนะครับจนกระทั่งดูเหมือนว่าจะค่อนข้างกริ่งเกรงทางผู้นำตุรกีด้วยนะครับมีบางบางช่วงเนี่ยอย่างกรณีที่อียิปต์ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยแอร์โดอันบอกว่าถ้าทรัมป์ให้เนทันยาฮูมาเข้าร่วมการประชุมเนี่ยเขาจะสั่งเครื่องบินเลี้ยวกลับกลางอากาศเลยจนสุดท้ายทรัมป์ก็ต้องไปบอกทางเนทันยาฮูว่าอย่ามา ทำไมจู่ๆตุรกีดูมาเหมือนจะมีบทบาทสำคัญในข้อตกลงหยุดยิงนี้หรือที่จริงแล้วตุรกีมีบทบาทมาโดยตลอดแล้วก็หลังจากนี้ตุรกีจะมีบทบาทสำคัญอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยวิเคราะห์เรื่องนี้กันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยัสมิน ซัตตานะครับผู้เชี่ยวชาญประจำศูนย์ศึกษาตุรกีและอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มอ.ปัตตานีครับอยู่ในสายกับเราอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ค่ะ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับอาจารย์หลายคนที่ติดตามสถานการณ์ตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีคนที่แอบน้อยใจตุรกีพอสมควรเพราะว่าหลายครั้งก็ดูเหมือนว่าได้แต่พูดแต่ว่าไม่ค่อยได้ take action อะไรเท่าไหร่ แต่ว่ามาดูโดดเด่นจริงเนี่ยก็ช่วงเจรจาหยุดยิงเป็นเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์ฮะ
เอ่อใช่ค่ะนะคะ ถ้าเราถ้าเราติดตามที่ผ่านมาเราก็จะเห็นคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ที่มีต่อตุรกีมาโดยตลอดนะคะ ทั้งการตั้งคำถามว่าทำไมตุรกีไม่เอ่อ take action เอ่อมากเท่าในช่วงแรกๆนะคะ ของพรรคอักปาร์ตี้ที่ขึ้นมานะคะ เนื่องจากพรรคอักปาร์ตี้ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลปัจจุบันของตุรกีนะคะ รวมถึงประธานาธิบดีแบบแอร์โดอานเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะมี บทบาทที่ชัดเจนนะคะ ท่าทีที่ชัดเจนแล้วก็แข็งกร้าวนะคะ ต่อต่อประเด็นเรื่องปาเลสไตน์มาตลอดนะคะ เอ่อ แล้วก็มีเรื่องของการเคยที่ตัดความสัมพันธ์กับตุรกีกับอิสราเอลก่อนหน้าด้วยนะคะ เอ่อ แต่ว่าบทบาทเหล่านั้นเนี่ยนะคะ พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นะคะ เอ่อ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในในกาซาตลอด สอง ปีที่ผ่านมา คนก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ตุรกีไปไหนนะคะ ตุรกีอยู่ไหน เอ๊ะ เพิ่งมาเริ่มมีบทบาทตอนเจรจาจุดจุดยิงนี้หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้า ถ้าได้ติดตามนะคะ เราก็จะเห็นว่า เอ่อ ช่วงแรกๆเองเนี่ยนะคะ ตุรกีเองก็มีการออกมา เอ่อ ประณามนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ take action แบบตรงไปตรงมา ในในส่วนของรัฐบาลนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเนาะ คือในส่วนรัฐบาลกับอีกส่วนหนึ่งคือส่วนภาคประชาสังคมเนี่ยอาจจะอาจจะมองแยกส่วนกันเนาะ คือในฝั่งของภาคประชาสังคมตุรกีองค์กรให้ความช่วยเหลือต่างๆ องค์กรมนุษยธรรมต่างๆเนี่ยเขายังมีบทบาทอย่างชัดเจนมากนะคะ ในการดำเนินการตลอดเวลาที่ผ่านมา โดยเฉพาะในความพยายามในการ ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะคะแล้วรัฐบาลตุรกีเองเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะ support นะคะกลุ่มเนี้ยนะคะกลุ่มเหล่านี้ในการทำงานนะคะอยู่อยู่อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ในเชิง position ของรัฐบาลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจนในช่วงแรกนะคะจนกระทั่งถ้าเราจำได้มันมีการเลือกตั้งนะคะกระแสของคนข้างในเนี่ยนะคะมา มากดดันนะคะให้ให้เอร์โดอานเนี่ยออกมาแสดงท่าทีที่ชัดเจนขึ้นนะคะนั้นเหมือนเป็นการปลดล็อกนะคะจริงๆเข้าใจว่ามีนักวิชาการหลายคนเนาะที่ตัวเพื่อนเพื่อนที่ตุรกีก็จะบอกว่าจริงๆเขาอึดอัดนะคะมากๆนะคะที่ผ่านมาเพราะว่าความจำเป็นหรือปัจจัยที่ตุรกีโดยเฉพาะที่ตุรกีเผชิญเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ ปัญหาด้านเศรษฐกิจนะคะปัจจุบันที่ก็จำเป็นที่จะต้องประนีประนอมกับหลายฝ่ายพอสมควรนะคะ
ครับ
แต่ว่าพอมีเรื่องปัจจัยด้านการเมืองมาแบบนี้การเมืองภายในที่ช่วยช่วยหนุนเนี่ยนะคะก็ทำให้ตุรกีก็เริ่มมีบทบาท ชัดเจนมากขึ้นจนกระทั่งมีการ ประกาศนะคะในการ embargo นะคะคือบอยคอตสินค้าต่างๆนะคะยุติไม่ให้ มีการ ส่งส่งนะคะสินค้าต่างๆไปที่อิสราเอลนะคะเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ครับครับเมื่อครู่นี้ที่อาจารย์บอกว่าอึดอัดเนี่ยแสดงว่า จุดยืนของรัฐบาลเองเนี่ยก็ค่อนข้างอยากจะ take action มากกว่านี้แต่ด้วยข้อจำกัดก็เลยทำอะไรไม่ได้แต่เนื่องจากการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยถ้าประชาชนเขาเซโซเขาบอกว่าจะเอาแบบนี้เนี่ยรัฐบาลก็มักจะต้องตอบสนองก็ก็กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยอยากทำอยู่แล้วแต่ดูเหมือนยังไม่ค่อยมีความชอบธรรมเท่าไหร่เพราะก่อนหน้านี้ถ้าเกิดไป
ใช่ ค่ะ
take action มากเกินไปอีกฟากหนึ่งที่ไม่ค่อยพอใจเพราะว่าเศรษฐกิจในประเทศก็ยังไม่ค่อยดีก็อาจจะลุกฮือได้เหมือนกันแต่ว่าพอประชาชนส่วนใหญ่เขาเอาด้วยรัฐบาลก็ตอนนี้ก็เรียกว่าทำอะไรได้เต็มที่มากขึ้นหน่อยทีนี้
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ตัวของตุรกีเองเนี่ยถือว่ามี มีอำนาจขนาดไหนมีความสำคัญของตุรกีในพื้นที่ตรงนั้นโดยเฉพาะประเด็นความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยขนาดไหนครับอาจารย์
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตุรกีค่อนข้าง concern ในเรื่องนี้นะคะถ้าเราเรามองในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยค่ะโดยเฉพาะหลังจากที่ซีเรียนะคะจริงๆปัจจัยเรื่องซีเรียเนี่ยมีผลมากๆนะคะต่อการตัดสินใจที่ตุรกีได้ดำเนินการแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะคะกับกระบวนการที่จะเข้าสู่การหยุดยิงนะคะในในช่วงหลังนะคะเอ่อเนื่องจากว่าตอนนี้พูดถึงที่สุดตุรกีก็เปรียบเสมือน ผู้รับรองความมั่นคงปลอดภัยในหลายๆด้านให้กับซีเรียนะคะ เนื่องจากเนื่องจากเอ่อเป็นประเทศที่เหมือนพูดที่สุดคือมันต้องมาเริ่มต้นใหม่ในหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าอิสราเอลเนี่ยก็มีปฏิบัติการเข้ามาในซีเรียหลายครั้งนะคะ ก็ทำให้ตุรกีเองก็จำเป็นนะคะที่จะต้องมา take take action เรื่องนี้อย่างอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็รวมกระทั่งเนาะปฏิบัติการหลายอย่างของอิสราเอลที่เอ่อที่ดูเหมือนกับว่าไม่ได้เกรงใจนะคะ ประเทศต่างๆในภูมิภาคเลยทั้งการไปโจมตีที่กาตาร์เองก็ดีหรือการโจมตีในอิหร่านหลายๆที่นะคะ ก็เป็นเป็นเป็นอีกประการสำคัญนะคะ ที่ทำให้ตุรกีเองเอ่อคิดว่าคงถึงเวลาที่จะต้อง take take role นะคะ take action นะคะ อะไรบางอย่าง แล้วก็ที่ผ่านมาเองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะจะไม่ไม่ไม่เห็นเนาะนะคะ แต่ว่าเอ่อเอ่อกลุ่มตุรกีก็ก็ให้ space นะคะ ให้พื้นที่กับองค์กรที่ก็มีการทำงานร่วมกับทางฮามาสเนี่ยอยู่ในอิสตันบูลนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใกล้ชิดนะคะ กับการทำงานเหล่านี้นะคะ ก็ก็แล้วก็ตุรกีก็ไม่ได้มองว่าฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะคะ แต่ว่าตุรกีก็จะเรียกตลอดแม้กระทั่งอิหร่านก็จะบอกตลอดว่าฮามาสก็คือ freedom fighter นะคะ ซึ่งซึ่งจุดยืนเหล่านี้ค่ะมันเลยทำให้เอ่อให้ตุรกีจะเป็นจำเป็นที่จะต้องทำงานนะคะ หรือทำอะไรบางอย่าง take action ในในในเวลานี้กับเคสของกาซานะคะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ด้วยกับนโยบายต่างประเทศของตุรกีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเอ่อถ้าเราจะเห็นสักช่วงประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะหลังจากโควิดเนี่ยเอ่อตุรกีเริ่มโชว์บทบาทการที่ตัวเองเป็นเอ่อจะมีความสามารถนะคะในการเอ่อเป็นตัวกลางนะคะในพื้นที่ขัดแย้งหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ทั้งในเอ่อในเคสของอัฟกานิสถานนะคะเอ่อเคสของอาร์เมเนียเองนะคะ หรือว่าเคสที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานนะคะ แล้วก็เอ่อในซีเรียล่าสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ experience ต่างๆ ประสบการณ์ในการเป็นตัวกลางเหล่านี้ค่ะ ตุรกีเองก็ค่อนข้างที่จะเอ่อมีทรัพยากรบุคคล แล้วก็มีโนว์ฮาวนะคะ ว่าจะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการตรงนี้เราก็จะเห็นว่าตุรกีก็ก็คิดว่านะคะ ถ้าดูจากการความความพยายามในการเอ่อเอ่อเอ่อเรียกตัวของเอ่อผู้เอ่อที่เอ่อทางฝั่งของฮามาสจับเป็นตัวประกัน แล้วก็ตุรกีก็มีส่วนในการช่วยการเจรจาเนี่ยนะคะ คิดว่าในกระบวนการที่เอ่อกาตาร์พยายามคุยนะคะ มาตลอดเนี่ยก็คงมีการทำงานร่วมกันนะคะ กับตุรกีมาโดยตลอดนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ออกหน้าเพิ่งมาออกหน้าในในครั้งนี้อย่างชัดเจนนะคะ
ครับแล้วก็เลยกลายเป็นดูเหมือนมีบทบาทที่ค่อนข้างสำคัญเวลานั่งเนี่ยก็ได้นั่งใกล้ๆทรัมป์ด้วย
ค่ะ
มันมันดูดูปกติหรือดูแปลกยังไงไหมฮะที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยดูมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันขนาดนี้ครับ
อืมจริงๆเอ่อ ถ้าเราเห็นตั้งแต่ทรัมป์หนึ่งอะนะคะทรัมป์หนึ่งกับเขาก็จะมีท่าทีของความเกรงใจอะไรบางอย่างกับกับกับตัวเอ็ดวานอยู่นะคะพอสมควรนะคะแต่แต่เขาก็จะมีการพูดพูดแซะนะคะเอ็ดวานอย่างสม่ำเสมอนะคะที่ผ่านมานะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ทรัมป์เองมองเห็นถึงความสำคัญของเอ็ดวานก็คือความสามารถในการดึงฮามาสเข้ามาสู่โต๊ะเจรจาหรือว่าความสามารถในการที่จะ connect ต่อนะคะให้ให้กับกลุ่มฮามาสนะคะได้ได้ได้เข้ามาในกระบวนการตรงนี้นะคะก็ก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นโจทย์สำคัญนะคะที่ทำไมทรัมป์ถึงถึงยอมฟังเอ็ดวานนะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในประเทศที่เป็นตัวกลางไม่ว่าจะเป็นกาตาร์ตุรกีหรือว่าอียิปต์เนี่ยนะคะตุรกีก็คิดว่าเป็นประเทศเดียวที่เป็นสมาชิกเนโตนะคะก็ก็ยังคงแม้ว่าทรัมป์จะดูเหมือนไม่ค่อยสนใจความเป็นเนโตอะไรแล้วนะคะที่ผ่านมาแต่ว่าในในแง่หนึ่งมันก็มีความสัมพันธ์บางประการนะคะที่ที่ที่มันยังต้องเอื้อระหว่างกันอยู่อะค่ะ
ครับ ครับพออาจารย์พูดถึงประเด็นนี้เนี่ยก็เลยนึกถึงว่า นอกจากความเป็นนักการทูตความมีชั้นเชิงในการเป็นผู้ประสานสิบทิศแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราเคยช่วงหนึ่งเราใช้คำว่ามหาอำนาจขนาดกลางหรือว่ามหาอำนาจในภูมิภาคซึ่งก็นิยามหมายถึงตุรกีนี่แหละก็เลยทำให้นึกถึงว่า ด้วยความเป็นสมาชิกเนโต้นี้ด้วยหรือเปล่าครับที่ทำให้ตุรกีอาจจะกล้าชนทางการทหารหรือว่ามีอำนาจในการป้องปรามพอสมควรเพราะมันไม่ใช่การชนกันระหว่างศักยภาพทางทหารระหว่างอิสราเอลกับ ตุรกีเท่านั้นแต่หมายถึงว่าถ้าอิสราเอลดันข้ามเส้นมาเนี่ยมันหมายถึงจะต้องมีปัญหากับเนโต้และถ้าเนโต้ดันไม่ functional เนี่ยมันก็จะกลายเป็นมีปัญหาต่อเนื่องไปอีกหลายส่วนไหมฮะ
อืม อันนี้ก็อาจจะมีส่วนค่ะนะคะแต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้มากถ้าถ้าเรามองในความคิดของทรัมป์ตอนนี้ที่ไม่ค่อย
สนใจ
ไม่ค่อยแคร์นะคะไม่ค่อยสนใจกับเนโต้ไม่ค่อยสนใจกับ
ครับ
ยู เอ็น เท่าไหร่นะคะแต่แต่อีกอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากๆคือถ้าเราดูบทบาทของตุรกีที่ยังคงมีนะคะต่อกรณีของรัสเซียและยูเครนเนี่ยนะคะอันนี้น่าจะเป็นอีกโจทย์หนึ่งสำคัญนะคะคือคือทรัมป์เองก็ยังคงมองว่าการเป็นมิตรกับตุรกีเองก็จะเป็นประโยชน์ในการ สามารถที่จะ balance power อะไรบางอย่างกับทางปูตินได้ด้วยนะคะคือคืออันนี้เองมันมันมีหลายปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบนะคะจากจากนโยบายต่างประเทศของตุรกีที่พยายามที่จะ เป็นมิตรกับทุกฝ่ายนะคะหรือแม้กระทั่งพยายาม balance นะคะ ให้สมดุลนะคะระหว่างการ รู้ว่าเวลาไหนควรควรรู้ว่าบทบาทไหนควรเล่นกับมหาอำนาจแต่ละมหาอำนาจใหญ่อย่างไรอะค่ะ
ครับครับทีนี้ในส่วนของการเป็นผู้รับประกันความปลอดภัยคือตอนนี้น่าจะเรียกว่ามีมีสองส่วนนะฮะคือคนที่จะรับประกันว่าข้อตกลงระหว่างฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยจะถูก ปฏิบัติตามกับอีกอันนึงก็ที่เขาบอกว่าจะมีการตั้งเป็น Task Force ขึ้นมาอาจจะมีตุรกีมีอียิปต์มี ยู เอ อี หรืออะไรอะไรเหล่านี้นะครับก็แสดงว่าคล้ายๆกับในซีเรียไหมฮะแต่เพียงแต่ว่ามีชาติอื่นเข้าเข้ามาร่วมด้วยหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคิดว่าบทบาทที่ตุรกีถ้าถ้าเราติดตามข่าวในฝั่งตุรกีก็จะชัดเจนค่ะว่าตุรกีจะใช้วิธีการคล้ายๆกันกับที่ทำกับซีเรียนะคะเอ่ออย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนะคะก็ได้มีการประกาศนะคะแต่งตั้งเอ่อเอ่อเป็นผู้รับผิดชอบนะคะซึ่งก็เป็นเป็นท่านทูตนะคะที่ที่เข้าแต่ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีสถานะเป็นท่านทูตนะคะแต่ว่าเอ่อเป็นคนในกระทรวงการต่างประเทศนะคะที่ได้รับมอบหมายในการไปดูแลนะคะเอ่อการการการติดตามผลของการ ceasefire หรือข้อตกลงหยุดยิงครั้งนี้แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่างๆนะคะที่ตุรกีก็เริ่มในการส่งนะคะเข้าเข้าไปแล้วนะคะรวมถึงมีตัวแทนจากอาฟาสซึ่งเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการรับมือกับภาวะภัยพิบัติหรือว่าภาวะวิกฤตอะค่ะก็ได้มี แปดสิบเอ็ด คนจากตัวแทนอาฟาสเนี่ยก็ได้ถูกส่งเข้าไปใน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 กาซาตอนนี้แล้วนะคะโดยโดยภารกิจหลักเนี่ยนะคะนอกจากไปฟื้นฟูนะคะกาซาเนี่ยนะคะก็ยังมีอีกภารกิจหนึ่งของอาฟาดก็คือว่าพยายามค้นหาร่างผู้เสียชีวิตของตัวประกันชาวอิสราเอลนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในข้อตกลงว่าที่ที่จะต้องนะคะทางฮามาสจะต้องส่งคืนนะคะให้กับอิสราเอลด้วยเช่นกันค่ะ
ครับก็แสดงว่าก็เน้นทั้งทั้งเขาเรียกว่าระยะสั้นเนี่ยก็คือเข้าไปดูแลเรื่องของการช่วยเหลือการกู้คืนร่างผู้เสียชีวิตการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่างๆส่วนเรื่องของ กองกำลังที่จะเข้าไปดูแลความมั่นคงเพื่อให้ สบายใจได้ว่าอิสราเอลจะไม่ทำอะไรรุนแรงเหมือนที่ผ่านมาตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นอีกเฟสหนึ่งไหมฮะ
อีกเฟสหนึ่งค่ะอันนี้คิดว่ามันมันมีการประกาศจากฝั่งของตุรกีนะคะเนื่องจากเขาก็จะพยายามบอกว่าเขาเคยมีประสบการณ์ ทหารของตุรกีถูกฝึกในเรื่องของการปฏิบัติการ peacekeeping แบบนี้นะคะคือคือการรักษาสันติภาพเนี่ยนะคะในในหลายพื้นที่เช่นโซมาเลียนะคะหรือว่าหลายพื้นที่แล้วแต่ว่าตอนนี้ค่ะก็ก็คิดว่าคงเป็นอีกเฟสหนึ่งนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ตอนนี้ท่าทีของอิสราเอลก็ดูเหมือนจะไม่ไม่ยินยอมนะคะให้ให้มีการนำกองทัพนะคะของของตุรกีเข้าไปซึ่งตรงนี้ค่ะก็อาจจะอยู่ในกระบวนการของการที่จะเจรจาพูดคุยหารือแล้วก็ เอ่อทิศทางในอนาคตอะค่ะ
ครับ พออาจารย์พูดถึงตรงที่อิสราเอลไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคที่ตุรกีจะส่งทหารเข้าไปเนี่ย เหมือนผมเห็นผ่านตามาเรื่องของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเนี่ยจริงๆอิสราเอลเขาก็ไม่พอใจเหมือนกันแต่อาจารย์ก็บอกไม่สนฉัน ฉันจะส่งเข้าไป ในส่วนของกองกำลังนี้ก็อาจจะใช้ไม้เดียวกันไหมก็คือไม่สนแล้ว
เอ่อคือคือถ้าเป็นกองกำลังกองกำลังเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะ
ยากกว่าหน่อย
มันอาจจะมีความซับซ้อนกว่านะคะเนื่องจากว่ามันก็มีความเสี่ยงในเชิงของการที่จะไปละเมิดกฎกฎหมายระหว่างประเทศสูงนะคะคือถ้าเราเห็นความพยายามของตุรกีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราอาจจะขัดใจอะไรหลายอย่างเนาะแต่ว่าสิ่งที่ตุรกีพยายามพยายามระวังมาตลอดคือการที่พยายามทำโดยที่ไม่ไปละเมิดกับกฎหมายระหว่างประเทศนะคะให้ได้มากที่สุดนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้ค่ะคิดว่าในเรื่องของกองทัพเองก็ต้องต้องเอ่อมีความระมัดระวังค่อนข้างสูงค่ะ
ครับ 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 ครับแต่ก็ถือว่าหลังจากนี้ตุรกีจะมามีบทบาทใหญ่พอสมควรในปฏิบัติการฟื้นฟูฉนวนกาซานะครับมีโอกาสคงได้อัปเดตเพิ่มเติมกับอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากญะซากันญะซากิลลาฮุค็อยรอนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ